เสียงสะอื้นในใจแต่บ่มีไผได้ยิน ความปวดร้าวกัดกินใจสล
จำมันบ่ได้ไอ้คนจำมันบ่ได้ ไปเก็บบักกอกเด็กกันต้นอยู่คนละเถียงนามือนั้น
มือนั้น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 ลืมได้แม่นจังไดน้องเก็บใส่ละไอถือกะตาน้องเก็บใส่ละไอถือกะตา
วันนั้นสัญญาอยู่เถียงน้อย อยู่เถียงน้อย ละเด้อ
ให้เกียรติ ผมให้เกียรติท่าน ผมให้เสมอ ท่านรู้จักการให้เกียรติคนอื่นบ้าง มันใช่เวทีไหมผมไม่รู้กัน ผมเลยไม่รู้ทำอะไรได้บ้างที่รัฐสภาเนี่ยผมไม่รู้ตอนนี้ ท่านประธานก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ยมันอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทย
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา